สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูนะคะ มีนักร้องวงหนึ่งค่ะ ตอนนี้กำลังเปิดตัวไปละ ชื่อวงอะไรเดี๋ยวไปถามเขาดูนะคะ วันนี้เขามาทำสีแล้วก็มาดัดผม นิดนึงค่ะ ทักทายนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก้อย
น้องอะไรคะ
ก้อยนะคะ วง flavour นะคะ จากอาร์
เฟเวอร์
เอสนะคะ
ค่ะ อาร์ เอส คุณก้อยนะคะ มีนักร้องทั้งหมดกี่คนคะ
มีสมาชิกทั้งหมด สาม คนค่ะวันนี้มาคนเดียว
สาม ค่ะ อีกสองท่านเป็นผู้ชายนะคะ
เป็นผู้ชาย
วงนี้น่ารักมาก ร้านดูแลทรงผมให้ก็บ่อยละ วันนี้น้องมาทำผม ผมเขาเส้นเล็ก วันนี้ช่างจิตเขาดัดผมแล้วก็ทำฟอกปลายให้นิดนึงค่ะ
อ่า
dip dye ปลายเนาะ dip dye แดง นะคะ
นี่ก็ได้ทรงผมสุดเปรี้ยวนะคะ
สุดเปรี้ยวนะคะ
จากที่นี่นะคะ
อันนี้ประคบประหงมกันสุดฤทธิ์มาตั้งแต่ตีห้าค่ะ
อ่า อ๋อค่ะ
มาตีห้า
ปูเสื่อรอหน้าร้านเลย
เออปูเสือรอเลยนะคะ ยังไงฝากผลงานเพลงด้วยนะคะ ไปดาวน์โหลดที่อะไรนะคะ
ค่ะ ดอกจันสามสามเก้าศูนย์ห้าสี่เลยนะคะ
ดอกจันสามสามเก้าศูนย์ห้าสี่นะคะ
ค่ะเป็นซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงผีนะคะ
ชื่ออะไรนะ
เพลงผีค่ะ
ผี เมื่อวานอีกวงหนึ่งอะวงสครับ ชื่อเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลง
สุดลึกๆอ่าวงลึกๆ
อ๋อ
เน้นเน้นลึกๆอ่ะอุ้ยสครับพี่ๆอะไรนะน้องบอลสครับมา อันนี้วงเฟเวอร์นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมนะ ไปฟังเสียงน้องก้อยดูนะคะ
ขอบคุณนะคะนะคะ
แล้วก็มาดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้องก้อยแอบมามาส่องดูนะคะ ในช่างจิตก็ยุ่งๆนะคะค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะ ไม่ไปดาวน์โหลดนะคะ เขาจะแช่งให้ท้องเสียนะคะ คนไหนที่ดูคลิปแล้วไม่ดาวน์โหลดนะคะ ไปฟังเพลงดูดูนะคะ
ใช่ค่ะ
เพลงมันนำนองเพลงอัลบั้มแรกของเขาอะชุดแรกของเขาอะซิงเกิลแรกอะเพลงอะไรนะที่บอกพี่แจ็คเมื่อกี้
อ๋อ เป็นเพลงของอัลบั้มที่แล้ว
รับได้ไหม
อัลบั้มที่แล้วซิงเกิลที่แล้ว
รับรับได้ไหมถ้ามีใคร
รับได้ไหมถ้ามีใครอีกคน
ผมยังร้องเป็นเลย
จริงเหรอ
จริง
วงเฟเวอร์นะคะ ไป search ดูนะคะ อาร์มชอบดูเพลงไทยอ่ะ เป็นลาวกบฏ
อ๋อ
ไม่ฟังเพลงอันนั้นอะอะไรนะอีสานเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา มันฟังเพลงอย่างเงี้ย เออ
เอ้าก็ดูจากหน้าตาดิ
เออ แปลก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 กบฏไปแล้ว แล้วมาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่ก้อยน้องก้อยกัน สีผมสวยทำอย่างเงี้ย ไม่ต้องถามเท่าไหร่นะคะ
ครับพี่
เอามาสองหมื่นเดี๋ยวทอนให้นะคะ
อ๋อ
แน่นอนครับ
ดูเรื่อง ทอนให้เยอะเลย ทอนให้หมื่นหนึ่ง เจอกันค่ะ
มากค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเจอกันนะคะ เดี๋ยวลุกกันนิดนึงลุกคุณก้อยดูลุกลุกนิดนึงนี่ เก๋ละ สวยรับกับเขาดี เปิดข้างนิดนึง
มาได้ที่นี่ค่ะ
เปิดข้างนิดนึงเนี่ยฝั่งเนี้ย
ลองดู
อะไรครับ
นี้นะคะ
เจอกันค่ะ ฝากน้องด้วยนะ เฟเวอร์ เฟเวอร์
ฝากด้วยค่ะ เพลงผีนะคะ